เจดแกเป็นสเกลจัดแกเป็นสเกลจัดเป็นสเกลเก่าอ่ะเพื่อนเจด
ครับพี่โอ้พี่ก็ปั่นผมอีก
เออ ไม่แกเข้ากันได้ดีจัดเลยอ่ะแกแบบสิบห้าวันที่แกพักไปอ่ะแกไปซุ่มอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วแกก็เข้าเข้ามาโฟลว์จัดเลยอ่ะเหมือนแกเก็บกดมานานอ่ะเหมือนแกเคยฟังเงียบๆอ่ะฉันดู
พี่ พี่ก็ปั่น
พี่เปาปั่นเสีย
stream แกอ่ะ
พี่เปาปั่นเสีย
ฉันดู stream แกแกปั่นคนเดียวแกคุยคนเดียวเงียบๆแกพูดจาใครอ่ะแล้วก็บอกว่า เจ๊สู้ๆนะได้ครับผมก็พยายามเต็มที่อยู่พี่อยากกลับเข้าแก๊งครับผมเอง
ตาเอ๋
โอ้โห
ก็พยายามแบบ
อ่ะขนาดนั้นเลยเหรอพี่เปา
ผมว่าที่ผ่านมาใช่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 กูเข้าไปดู
เออ
stream มันตอนบ่ายๆอยู่ที่ผ่านมาผมก็แบบ
ผมเสียเลยพี่
ผมก็รู้สึกผิดแหละแต่ว่าไม่ทำยังไงล่ะก็แล้วแต่ลุงเขาตัดสินใจอย่างนั้นผมก็ต้องยอมรับหรือเปล่าล่ะส่วนแจ็คก็ยังเหมือนเดิมแหละก็ยังเป็นเพื่อนกันมาเหมือนเดิมแต่ว่า
โอ้โห
ก็อืมเข้าใจมันนั่นแหละอืมเพราะมันต้องตัดสินใจอะไรอย่างเงี้
อืมก็อืมออีโออืมอาโอ
อ๋อ
ยอืม
เอโอ
โคตรปั่นเหรอพี่ปั่นจัดเลยอ่ะ
อืม ไม่ได้ปั่นกูไม่ได้ปั่นกูได้ยินมาจริงๆก็กูดู stream มึงอยู่อ่ะ
นั่นแหละพี่
มึงพูดอย่างไรมึงพูดอย่างไรบ้าล่ะพูดอย่างไรบ้าล่ะอ่ะ
พี่ก็ ครับพี่อย่างนั้นแหละ
เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ
พี่ก็ พี่ก็ปั่นเกินพี่
เออ แบบไปฟาร์มคนเดียวอ่ะไม่รู้จะคุยกับใครอ่ะพอแบบพอแบบมาอยู่ตรงนี้ก็แบบ
ใช่เหรอพี่ฟังคนเดียวเหรอพี่เปา
เออฟาร์มคนเดียว
แล้วพี่ดูคนละ part กับผมแหละ
ฮะ
พี่แต่ว่าพี่ดูคนละตอนกับผมละผมผมดูตอน
พอแล้วฟ้า
เอาเหรอ
ที่พี่เจ๊ไปกับใครไม่รู้พี่
เอาเหรอพี่ดูตอนมาฟาร์มคนเดียวดิ
ใช่ใช่เขาเขาพาไปถ่าย TikTok ได้มั้งคนนั้นอะ
เออ
ใช่เหรอ
ใช่ริมเลอะไปริมเลอะ
อ๋อโอเค
พูดอีกไงเฮีย
แต่ฟาร์มมันก็เหนื่อยเนาะก็ต้องพักบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่พี่รีลอดไงรีลอดรีลอด
เออใช่ใช่แต่พอกลับมาแก flow จัดเลยอ่ะ คือเหมือนปลดปล่อยอ่ะเต็มที่เลยอ่ะก็คอยดูพรุ่งนี้ตอนเย็นดิเพื่อนจะมีเพื่อนใช่ละเพื่อน ไอสัตว์ <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็กลับมากันเจ๊ใช่ละเพื่อนไอ้เจ๊เจ๊แล้วมึงจะเหมือนเดิมป่ะเจ๊มึงจะเหมือนเดิมมึงจะเป็นนิสัยเหี้ยเหมือนเดิมป่ะเจ๊ไม่ละเพื่อนแล้วปรับปรุงตัวใหม่ละเพื่อน
<laughs>
เฮ้ยเหี้ยกูว่ามึง
โคตร
เหี้ย
ก็เหมือนเดิมแหละสัตว์
ปั่นอะ
พี่เปาเล่นเสีย
เหี้ย
ปั่นแหละพี่
มึงหลายรอบมาได้ไอ้เหี้ยเจ๊ไอ้เหี้ยฮะแล้วประกันแม่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของมึงไงไอ้สัตว์เหี้ยโอกาสไม่มีแล้วนะเว้ยเจ๊เฮ้ยเพื่อนเกินไปเพื่อน
โคตรปั่นแหละ ครับพี่
อันนี้ cover หมดเหมือนจัดอ่ะพี่เปาเหมือนจัดอ่ะพี่เปาเล่นเสียจริง
เออ เออใช่ดิเดี๋ยวแจ็คเดี๋ยว เดี๋ยวแจ็คตึงงี้แจ็คตึงใส่ไงทำไงอ่ะนึกออกปะล่ะ
พี่เปานี่ต้องโดนสักทีนะพี่เปานี่ต้องลองแบบต้องลองโดนเองสักทีนะ
เฮ้ย อะไร
ปั่นผมเสียเลยอ่ะพี่
อะไรครับ
รู้ว่าว่าพี่เปานี่ต้องลอง
ไม่ครับ
รออะไร
โดนเองสักทีนะ
ไม่ครับไม่ครับ
รออะไรอ่ะ
ไม่ครับพี่แค่จำมาเฉย
แต่แต่พี่จำแม่นนะเนี่ยพี่เปา
เออ แต่พี่จำแม่นพี่
จำ
โอ้จำแม่นจริง
จำมาเฉยบางทีแบบพี่จำมาพี่ก็เล่าให้ฟังไง
แม่นจริงพี่จำแม่นจริง ใช่ใช่
เออ
ทุกคำพูดแบบทุกประโยคคือพี่เขา
กูอะ
เข้า
เต็มที่เสมอกับมึง
แบบว่า
เข้าเข้าใจเข้าใจเข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจพี่
เว้ย เออแต่
เสมอกลางหนึ่ง
เข้าใจพี่
แต่มึงอะ
หนึ่งอ่ะ
เข้าใจพี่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 เข้าใจ
แต่มึงอะไม่เต็มมึงไม่เต็มที่กับกูเลยอะเออกู อ่าฮะอันนี้ฮะ โอเค
เขาพูดพี่เหรอพี่เปา
อันนี้พี่เข้าใจเลยอ่ะมาอันนี้พี่เข้าใจเลยอันเนี้ย
เป็นแบบ อืมอืมอืม ต้อง
ไปพูดตอนไหนไปพูดตอนไหน
แต่ต้องมีก่อนว่าอืมอืมพี่
เข้าใจเลย
ไม่หรอกไม่หรอกอืมโอเคโอเค
เข้าใจอันนี้เข้าใจได้ อืมโอเคเนี่ย
โอเค อืมอืมอืม
อ้าวพี่ไปล้อต่อแล้วเหรอพี่
อะไรนะ นึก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 ก่อนนึกก่อนนึกก่อน
พี่เกี่ยวพี่
โอเคนึกอยู่นึกอยู่นึกอยู่
หมดเกือบหมดแล้วนะที่พี่พูดไปไม่ก็เกือบหมดแล้วนะพี่
มาแล้วหรอแจ็คมันก็วนอยู่ประมาณนี้แหละใช่แจ็คมันก็วนอยู่ประมาณนี้แหละ
วนอะไรพี่
คนอะไรพี่
ก็วนคำพูดไงก็ประมาณนี้ไงประมาณนี้ไง
ไม่มีอ่ะไม่เหมือนกันสักแก๊ง
อ่า ใช่เหรอ <laughs> นี่จะไปไหนเนี่ยจะไปไหนเนี่ย
ไปข้างหน้าครับพี่
อ๋อโอเค โอเคพี่เข้าใจ
พี่เปาอย่าปั่นนะพี่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ว่าเขาปั่นไปเจ
ไปไม่ได้
โคตรปั่นไหนอ่ะ
ไม่ป่านไม่ปานไม่ปานปกติเลยปกติเลย
ปั่นจริง ปั่นผมเสียเลยอ่ะพี่อ่ะ
ไม่วันนี้พี่ก็ยินดีไงที่เจเจตัวแรกกลับมาแล้วไงใช่
เอาเอาพี่แล้วพี่ปั่นจริง
เออ ใช่มันเป็นมันจะมีเราจะมันมีสามเจใช่ปะล่ะมีแจ็ค มีเจส แล้วก็มีไอ้จุงจีอ่ะเออแต่จุงจีก็
ใช่กำลังจะเข้าครับกำลังจะเข้ากำลังจะเข้ากำลังจะเข้า
วันนี้ไม่ได้มานี่ใช่ปะล่ะเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเออสามเจอ่ะใช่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  อืมไอ้จุงไม่มาไอ้จุงอ่ะ
มาพี่มามาวันนี้มาวันนี้มาพี่
อ๋อมามาโอเคโอเคเออโอเคโอเค คบกันสามเจก็โอเคแล้ว
ก็ก็ก็ตอนมีตอรี่กับเอแซป่ะพี่
เราคบคบกันนะ อ่าว่าไป
ผมผมอุ้มกับพี่จุงอ่ะแกแกจัดรถก็แบบแป๊บนึงน้องพี่เติมก่อน
ว่าสัตว์
ใช่เหรอ
เออเติมจนไอ้นั่นเอออะ
เติมไหม อ่า <laughs> เติมเติมเลยเหรอ
พี่ต้องเห็นตอนที่มันนี่แหละอุ้มอ่ะอุ้มอ่ะแล้ว
แจ็คกี้เก้าแจ็คกี้เก้าฮาฟฮาฟ
ไอ้จงอุ้มอ่ะพี่โอ้โหปั่นไอ้แจ็คเสียเลย
<laughs>
แจ็คกี้เก้าแจ็คกี้เก้าฮาฟฮาฟเออ
ปั่นเสียเลยอ่ะพี่
ใช่แจ็คกี้เก้าแจ็คกี้เก้าฮาฟฮาฟ กูชอบจัดอะเอาแจ็คไม่รู้หรอบางทีพี่แบบสติไอ้ดูเสร็จแล้วเราขึ้นหกโมงสามนาทีอะแล้วเราจะขึ้นมาเปิดเพลงอะนึกออกปะ
เป๊ะเลยพี่หกโมงสามนาทีเป๊ะเลย
เราจะเปิดไม่จะเปิดเพลงเนี่ยการการการคือการขึ้น intro ของแจ็คเนี่ยการเปิดการเปิด stream ของแจ็คเนี่ยเขาจะเข้ามาในเมืองแล้วนะ
ว่าไปพี่
เขาจะเข้ามาในเมืองแล้วแล้วเขาก็
อ๋อ
ว่าไปพี่
จะยืนหันหลังให้กับกล้องเว้ย แล้วก็แล้วก็เปิดเพลงสักเพลงหนึ่งแต่ช่วงสามนาทีแรกเนี่ยเขาจะไม่พูดอะไรนะเขาจะปล่อยให้แชทไหลไหลไปแล้วเขาจะเอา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 ตัวข้อความอ่ะไอคอมเมนต์อ่ะขึ้นจอ
อืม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 
แล้วก็จะมีแบบไอ้พวกไอ้อีโมอีโมจิป่ะ
พอดี
emoticon อ่ะที่มันจะเด้งเด้งไปในจออะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเออเขาจะทำอย่างนั้นก่อนสามนาทีนี่เป็น step แล้วก็พูดว่าแบบ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
อุ้ยพี่เปาจำละเอียดจริงนะเนี่ยพี่
จริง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 
พี่
ก่อนก่อนก่อนที่มาลง stream เราสวัสดีครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยครับผมภาพด้วยครับผมแล้วก็พูด
ไม่ได้ไม่เอาอย่าหลอไม่เอา ไม่ฟัง ไม่ฟังครับพูดเสร็จยัง
แบบนี้เลยเหรอพี่พูดไปแบบนี้เลยเหรอ
ก็ถามมันดิถามมันดิจริงปะล่ะ
เป๊ะจัดพี่เปาเป๊ะจริง
เออ
พี่เก็บงานละเอียดเกินพี่
ได้ปะล่ะ สิ่งใดที่พูดไปนะครับมีแต่รอยยิ้มกันส่วนครับไม่ได้ส่วนครับความเป็นจริงนะครับยังไงอย่าคิดมากนะครับผมเราพอดีทุกคนนะครับผมครับ
เนื้อพี่เบาอะไรอ่ะเอ้ย
อะไรครับอะไรครับ ไอ้เจ๊ต้องพูดแล้วเจ๊
ครับพี่
ไปไหนต่อดีวะเพื่อนเอาดิเจ๊เอาดิ
นี่ไงพี่
อะไรอะไร
ไปนี่กันพี่
อะไร
รอเล่นธนาคารพี่ทีหนึ่ง
ถามใจดิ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 ไปไหนต่อดีเพื่อน ไอ้ดิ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 
พี่เผาโคตรปั่นเนี่ยพี่
ไอ้กูมีความสุขไงกูดีใจที่มึงกลับมาไง
อ๋อครับพี่ครับ
เออกูดีใจไงที่แบบ
พี่ชายพี่เลิฟ
แบบ แบบพี่เห็นแจ็คโซโล่อย่างเดียวเลยไงโซโล่เดียวตลอดไงช่วงเนี้ย
อ๋อครับพี่
ใช่ใช่ใช่
ชิลอยู่ได้พี่
ได้ดิ
พี่ปั่นจริงพี่
ไม่ได้ป่านไม่ได้ป่านจะได้มีแบบไอ้เจไอ้เจไอ้เจจะเป็นตัวชงไงตัวชงไง พอดีเพื่อนผมเขานี่นั่นนะครับเราแบบใส่หัวหมีอ่ะนิ่งๆอ่ะไม่พูดอ่ะ
พี่โคตรปั่นล่ะโอ้
พี่เปาเก็บงานละเอียดจัดอะ
โหเราดังเกินพี่
ได้ได้ได้
เริ่มเสียเลยพี่
โอ
เขาจะใส่เขาจะใส่หัวหมีแล้วเขาจะไม่ค่อยพูดอ่ะเขาจะนี่เขานิ่งไว้ก่อนนะใช่เขาจะไปเขาใส่หัวหมีเดินอ่ะแล้วไม่พูดกับใครอ่ะใช่ใช่ใช่
้ เออหัวเราดังเกิน หัวเราดังเกินพี่
ใช่ใช่ใช่ อันนี้พี่กากจริงที่ดูอยู่ชอบพี่ชอบพี่ชอบอันนี้อันนี้ถือว่าเป็น เอฟ ซี ตัวน้อยได้ไหมเนี่ย กูจะโดนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
โดนโดนอะไรพี่ อะไร
ครับ แต่พี่ว่าพี่กลัวมันเอาคืนอ่ะเพราะไอ้แจ็คมันเอาคืนเอาคืนสุดด้วยไงแจ็คอ่ะแจ็คแจ็ค
แต่พี่
คืออะไรพี่คิด
แจ็คแจ็คถือว่าหายกันแล้ว
แต่พี่ไปเล่นกันแล้วไง
เยอะพี่
กันน้องถือว่าหายกันแล้วกันน้อง
คิดเยอะพี่โอ้โห
เสมอกลางอ่ะเสมอกัน
เออ บางทีพี่โฟไปหน่อยอ่ะโทษทีนะ
เข้าใจพี่พี่โฟลว์มากเลยวันนี้
เออบางทีจังหวะจังหวะมันไหลแล้วมันแบบมันหยุดไม่อยู่ไงนึกออกปะ
โฟลว์จริงพี่โฟลว์จริงพี่
อืม โฟลดิโฟลดิโฟลดิ
เอาจัดเลยอะ
แต่ดีใจไงที่แจ็คกลับมาไง
ครับพี่ เป็นไงบ้างพี่เรื่องความรักพี่เปา
ฮะ
เป็นไงบ้างพี่
เขารักเขารักใครเขารักเรื่องอะไรปกติไม่มีอะไรปกตินะ
พี่ไง อ๋อ ไม่ได้ดีนะพี่
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้ดี ก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน
อืม
ปกติ อืม ไม่ให้กูมีมึงให้กูมีอะไร
ไม่ผมก็ถามไงว่าเป็นไงบ้างอะพี่
อ๋อโอเค ได้ครับได้ได้ได้
น้องถามพี่อะพี่เป็นห่วงไง
อ๋อได้โอเค ห่วงกูจริงนะ
กี่ขวบแล้วพี่ตอนนี้
หกเดือนหกเดือนหกเดือน
โอ้โห
หกเดือนนี่คือเดินได้ยังพี่เปา
เอ่อยังคานได้ครับแต่ยังแต่ยังเดินไม่ได้
อันนี้ยังพูดกับเดินไม่ได้ใช่ไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พูดได้ไหมพี่แบบมะมะป้ามะอย่างงี้ได้ไหมพี่
ยังยังยังพูดได้แต่ออแอออแออะไรเงี้ย
ยัง อ๋อแต่ยังไม่ป้ามะอย่างงี้ไม่ได้
ใช่
ยังไม่พูดอะ ต้องสอนสอนไหมพี่แล้วแบบแบบอันนี้ผมไม่ได้กวนตีนพี่นะสอนไหมพี่ป้ามะ
อ่ะ สอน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 
พูดไหมพี่
พูดสอนพูดสอนใช่
พี่สอนคำนี้ดิพี่มะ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 
เหี้ยละ มัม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 เงี้ยเหรอ
เวลากินข้าวพี่อ่ะมัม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 
ใช่อะ
อ่ะหน่อยน้องหน่อยอ่ะหน่อยน้องหน่อยพี่ร้องแบบเพลงนะพี่
ก็เหี้ยแล้วก็สอนบ้าง
มะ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 
ไอ้แจ็คซ่อมรถมาวันละกี่รอบวะแบบล้างรถล้างรถวันละกี่รอบอะไรเงี้ยอันนี้อยากรู้
โอ้โห
เล่นเสียเลยอะ
อันนี้อยากรู้สงสัย อันนี้อยากรู้จริงแบบอูกลางอูกลางอ่ะอูกลางแกอะแกแกล้างรถแล้วแกเคลือบด้วยอะ แกแป๊บแป๊บบนบัลล้างอีกแล้วแป๊บแป๊บบนบัลล้างอีกแล้ว
ทำไมมันรักรถไงพี่
อ๋อใช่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 
ผมรักรถอะพี่ล้างไหมปกติ
ลืมไปลืมไป ไม่ค่อยได้ล้างอะดิ
ค่อยล้างเลยเหรอพี่
ใช่ เห็นแจ็คชอบล้างตลอดไง แล้วแบบแล้วแบบลืมให้เลยแบบเวลาแบบขับรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบชนรั้วเหล็กอะชนรั้วชนรั้วล้มอะที่ที่ตรงบ้านเราอะ
อ่า
แล้วก็แกจะลืมคาดเข็มขัดไว้แกจะลงไปเว้ย แบบ
อืม
แล้วแบบตูดถลายอะแล้วแบบใช้ก็บอกเค check in check in check in เลย
เอ
เย้ได้แกเอาหลายรอบด้วยวันนั้นเลยอะกูดูละ เค
เลียดเลียดจัด
ใช่เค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 
แค่เสียเลยเว้ย
แล้วเขาแล้วเขาจะไม่พูดอะไรเลยเว้ยเวลาเขาตกรถอะเวลาเขาตกรถอะเขาจะไม่พูดอะไรเลยเว้ยเขาจะแบบเงียบๆของเขาอะแล้วเขา กลับไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะใช้ก็ check in check in เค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 อะใช่
ใช่พี่
ใช่จริงเออ
เฮ้ย พี่แบบ เป๊ะเลยนะเนี่ยพี่เป๊ะเลยนะเนี่ยพี่
อะไรนะ เอาเป๊ะดิเป๊ะดิเป๊ะดิใช่ใช่ แล้วแบบเวลาตึงๆอะเวลาตึงๆอะ เวลาตึงๆอะเวลาแบบอาหารจะหมดอะอะไรเงี้ยเราจะชวนมีแต่คนเตือนแบบข้าวน้ำพี่ข้าวจะหมดเลยจะโดนแบนเลยเขาเลยบอกว่ารอขำรอขำกันแหละเป็นการแก้ที่แบบไม่โดนแบนอะกูขำจัดอะกูขำลั่นอะแล้วไอ้แจ็คอะเป็นคนที่แบบไม่แดกข้าวแบบแบบ คือคือคือบางทีไฟอยู่อย่างเงี้ยอะกูดูอยู่อย่างเงี้ยอะนี่กูสาระเลยคือหลอดมันจะปิ่มมันจะหมดมันจะไม่ทันอยู่แล้วมันก็ไม่กินอ่ะคืออะอย่างพี่อย่างเงี้ยอ่ะเหลือมายี่สิบเปอร์เซ็นต์พี่ก็กินแล้วรู้พี่พี่ก็ดูออกอ่ะพี่ก็กินอย่างเงี้ยไอ้แจ็คไม่กินอันนี้งงจริง
โอ้โห อ่า อืม
แจ็คไม่กิน
มันไม่มีไง
มึงสังเกตไหม
อ่าพี่
เออบางทีมันมัน
ยังมีหมั่นหมั่นเคี้ยวไหมหมั่นเคี้ยวแบบเวลาเห็นว่า
มันก็แบบกูก็ลุ้นนะบางทีเมื่อไหร่มันจะแดกเนี่ยมันก็ตายหรอกไอ้สัตว์อะไรอย่างเงี้ย
แบบ หมั่นเคี้ยวไหมพี่หมั่นเคี้ยวปะ
แบบ ไม่มันก็ไม่มันหรอกแต่แค่แบบมันไม่กินวะมันก็เห็นหลอดแหละแต่มันไม่กินวะอะไรอย่างเงี้ยก็สงสัยไง
อ๋อ
ต้องรอให้ปิ่มจริงๆอะถึงถึงจะกินอะอืม
หรือพี่รู้จริงพี่พี่เปล่า
อันนี้รู้จริงอันนี้รู้จริงอันนี้อันนี้นิสัยมันพี่รู้ใช่
คนมันไม่รู้อ่ะพี่
ฮะ
ผมไม่ได้สังเกตทุกเวลานะพี่
เออ อ๋อเหรอไม่ได้สังเกตเหรออ๋อไม่รู้
แต่พี่เปาพี่เปาแบบทำกันบ้านดีจัดเลยพี่
อ๋อพี่ดูไงพี่ดูไงพี่ดูไงแต้มแต้มก็แต้มพอยพี่ประมาณสามหมื่นหกหมื่นแล้วประมาณเนี้ยเออพี่ดูตลอดอ่ะ
นี่
โอ้
ใช่วันดีทำงานไปก็เปิดดูไป
นี่เวลาแฟนเนี่ยพี่
ใช่มันเพลินมันเพลินมันเพลิน
<laughs> มาละมาละมาละ
ดูแล้วมันเพลินนะยิ่งตอนจีบสาวแล้วโคตร flow อ่ะโคตร flow อ่ะ
<laughs>
เออโคตร flow อ่ะ
เสียเลยพี่เปาเล่นเสียจริงเลยเนี่ย
ฮะ
อ่ะแล้วแล้วล่าสุดพี่ได้ดูไหม
เออพี่
ล่าสุดตอนไหน
เรื่องรถอะเรื่องรถอะ
รถ เรื่องรถไหนรถรถซูเปอร์เหรอดูแค่แบบนิดเดียวตอนนั้นจำได้ว่านั่งรถอยู่แล้วไม่เลยไม่ได้ดูครับ
ซูเปอร์ซูเปอร์ อ๋อ
จำได้ว่าแบบ
อ่ะแล้วแล้วมีชอบช็อตไหนบ้างพี่ชอบช็อตไหนบ้าง
แต่ ไม่ได้ไม่ได้ดูนะแต่ชอบแต่ชอบเวลา
ไม่ใช่หมายถึงว่าช็อตอื่นอะทั้งหมดอะ
ก็ชอบตอนที่แบบแบบเวลามึงแบบ เดินเดินไปแล้วเจอเสียงผู้หญิงแบบขาวๆเนี่ยมึงจะอุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยแบบอุ๊ยอุ๊ยแต่ไม่ออกไมค์นะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบประมาณว่าแบบ
เออ
แบบชอบลับหลังอะเวลาคุยกับหญิงอะอะไรเงี้ย ก็ผมคุณไงครับคุณไม่ชอบผมเหรอครับผมต้องการเป็นแฟนคุณหนักคุณเข้าใจไหมอะอะไรอย่างเงี้ยแบบไป
โอ้โ
โอ้
รุ่นหลังไมค์อะรับ
ห
โอ้โห
รับหลังอะรับหลังอันเนี้ยกูชอบมากกู
โอ้โห
ดีนะไม่แต่แต่ดีนะที่พี่พี่เปามาดูช็อตตรงบ้านหัวใจอะไรเงี้ย
ชอบมาก ใช่เหรอไม่ได้ไม่ได้ดูครับ
ใช่พี่
ใช่ใช่ก็ผมชอบคุณไงคะคนสวยคุณไม่ชอบผมเหรอ อ๋ออ๋อไม่ครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กดไมค์ไปอ่ะ <laughs> กูกากจัดอ่ะ
โหพี่ทำงานบ้านละเอียดจริงนะ
พี่ดูก็บอกแล้วพี่ชอบดูพี่ชอบดูมัน
เพลินไหมพี่เพลินไหม
ใช่ เพลินเพลินเพลินดูมันชอบดูมันจีบหญิงมันโปรนะเว้ยมันจีบหญิงอะจะจีบแบบมีชั้นเชิงอะ
โอ้
แบบมึงจำแบบตอนงานวันโรงเรียนได้ป่ะ story แบบอาทิตย์ละครั้งอะ วันโรงเรียนอะที่เป็นช็อตไอ้ที่ใส่ไอ้
เอาพี่
ใส่
หน้ากากองุ่นอะที่เล่นแต่
อ่า
emote กันอะแล้วไม่คุยกันอะไอ้เหี้ยแต่มันก็เล่นด้วยกันได้อะกูแบบโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยดูไปกูยังขำเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายเขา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 ชื่อคุณมาวิทมาวิทใช่ป่ะ
มีเครื่องหมายแฟนตัวยงไงไหม
ใช่พี่
เออใช่แล้วใช่แบบที่ที่แบบที่เขาทักไปรถเสียแล้วก็แบบเขาทักรถเสียไอ้ยดูดีดูดีเขาเขาเขาแบบส่งสัญญาณหากูแล้วก็ขับรถไปหาเจอแล้วไม่เจออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเฮ้ยมึงว่ากูทำว่าเขาจะผ่านคนเลเบลบ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
<laughs>
เย้
<laughs> เชิงเยอะจัดนะเชิงเยอะจัด
พี่พี่เปามีกาแฟไหมพี่
โอ้โห
โอ้ปั่นเสียเลย
ได้ได้อะไรนะ
มีกาแฟพี่มีกาแฟไหม
พี่
ไม่มีไม่มีกาแฟไม่มี
พี่
พี่ก็ไม่มี
ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็ถ้าพี่ชอบถ้าพี่ชอบจริงๆพี่ชอบ
เอามาผมจะหมดพี่ขอขอหน่อยพี่เจขอหน่อยพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีหรอ
พี่ชอบพี่ชอบหมอหมอที่โรงพยาบาลอ่ะ ที่แบบ บอกเลยบอกคิดถึงเลยบอกคิดถึงบอกบอกได้ไม่มีใครได้ยินหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ ไม่ ไม่บอกอะไรอย่างเงี้ย มีอยู่วันหนึ่งมึงจะไปมึงจะตอมออยู่แล้วแล้วบอกเฮ้ยคุณหมอคุณหมอไปหาคุณหมอก่อนอะไรอย่างเงี้ยจำได้จำได้ ดูอยู่ใช่พี่จำได้หมดพี่รู้
พี่จำแม่นนะพี่เป็นคนจำอะไรจำแม่นนะพี่
จำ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 ได้หมดอ่ะ
นั่นเหรอ
ฮาว่ะไอ้เหี้ยผมฮาตรงที่ว่า
อืม
อันนี้เอาฮาที่ผมฮาปะแต่ผมฮาตรงที่พี่เล่นอะไรแจ็ควันเนี้ยหรือว่าเดี๋ยวพี่คอดูพรุ่งเนี้ยพี่อะ
ฮะ
วันนี้พี่โดนเสียแน่
ทำไมนะ
พี่ต้องเสีย
พี่เปาผมบอกเลยพี่โดนไม่หยุดอ่ะ
ทำไม กูยังไม่ได้แกล้งอะไรมันเลย
ผมรู้ ผมรู้อนาคตเลยอะผมรู้อนาคตเลยอะ
ทำไมอ่ะพี่ยังไม่ได้แกล้งอะไรมันเลย
ใช่
เอ้า
เจ๊กล่องเอาเอากล่องไหมพี่เอามีกล่องอยู่
ใช่
ไปแต่งตัวได้เจ
ที่จริงแล้วมันน่าจะมันมันมันอ่ะต้องดีใจนะเว้ยว่าพี่ดูอ่ะ เออ
ไอพี่
ใช่ปะล่ะมันต้องดีใจดิมันจะมาแกล้งพี่เรื่องอะไรอ่ะ
มีกล่องไหมครับมีกล่องไหม
พี่มีพี่มีพี่มี เรียกอะไรนะ
หนึ่งหกแปดครับพี่
อ้าวนอนอีก โอเค
เลขอะไรวะไอเจ
กาแฟกูไม่มี
ร้อยสองพี่ร้อยสองครับขอบคุณครับ
อันนี้อ๋อไอ้เจ๊ไปใส่ชุดใส่สูทโอเค
ใช่พี่สายกั๊ก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็มีช็อตช็อตหนึ่งอะช็อตหนึ่งอะช็อตเป็นพระเอกอะช็อตเป็นพระเอก
อะไรพี่
อ่ะทำอะไรพี่ทำอะไรอ่ะ
อะที่ที่ที่ช็อตเป็นพระเอกอะที่ที่ที่มันยืนหน้าร้านเสื้อผ้าแล้วแบบมันบอกว่าเอ้ยน้อง
อ่าอ่า
ตั้งแต่ซื้อออกอะพี่
น้องพี่อยากเป็นพระเอกอะแล้วแบบให้คนไปปล้นอะแล้วมันเข้าไปปาดอีโมตึงๆอะแล้วเขามาขอบคุณใหญ่อะ
ไอ้เหี้ยเสียจริงพี่เปา
ไอ้เหี้ยช็อตพระเอกอะช็อตแบบกูอยากเป็นพระเอกอะไอ้กูขำจัดอะกูกากอะ
โอ้โห
โอ้โหพี่
สุดจะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โดนทอนแค่นั้นละ
ไม
ผม่รู้ละผมรู้แล้วครบพี่ละ
มันไม่แกล้งอะไรพี่หรอก
โดนโดนโดน
พี่พี่ไอ้นี่พี่ชื่นชมพี่ดูไงพี่ดูแล้วพี่ก็ขำไงเออใช่
อ๋อ ก็คือก็คือเออเราติดตามใช่ไหมล่ะพี่ติดตาม
พี่ดูเยอะจัดอ่ะพี่ดูเยอะเก
ใช่เขิน
นี่ดูเยอะจิ
ไม่
น
ริงนะ
พี่ดูแล้วพี่เขินพี่เขินพี่เขินตัวบิดอ่ะพี่ชอบ
ใช่
เขินอะไรพี่
พี่ชอบดู TikTok อ่ะที่มันมีช่องหนึ่งที่ตัดดีๆอ่ะแล้วก็จะมีตัดแบบมีแบบอีโม
อ่ะดี
emoticon มีแบบมีรูปลุงมีเออ
ช็อตน่ารักน่ารักใช่ไหม
moment อะไรสักอย่างโอ moment
ช่องก็ชื่ออะไรพี่
ใช่ที่ตัดเฉพาะลุงกับแจ็คเท่านั้นอ่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ไอ้แจ็คก็
อ๋อ
ก็ <coughs> จะเป็นรูปแบบ <coughs> แต่เวลามันขำไงมันจะขำนิดเดียวนะมันจะขำไม่เยอะไอ้เนี่ย
<laughs>
<coughs> อะไรเงี้ยจะขำนิดเดียว
ปั่นอ่ะพี่พี่โคตรปั่นอะ
ฮะ
พี่เปาปั่นจัดอะพี่
ไม่เวลามันจะขำมันจะมันดีมันขำอ่ะมันไม่ได้ขำออกไหมมันจะขำคนเดียวของมันกับแชทอ่ะมันขำ <coughs> อะไรเงี้ย
เอ้า
อะไรมันจะมันจะฮาจริงอ่ะ
ปั่นอะ
<laughs> โอ้
ของมันอ่ะ
พี่เปาเล่นเสีย
<laughs>
<laughs>
ขำแบบเหมือนไม่ขำใช่ไหมพี่
พี่เปาเอาสุดอะพี่
ไอ้นะครับ
ขำเหมือนไม่ขำใช่ปะเวลาขำกับคนดูอะ
ขำเหมือนแบบ <coughs> อะไรเงี้ย
ขำแบบปลอมๆอะพี่
ขำ
ไปนอนกันเถอะ
ใช่
ไปนอนเตียง
ใช่อะไรพี่เปา
ไปนอนกันเถอะ
ใช่อะไรครับพี่
ง่วงแล้ว
พี่พี่จะไปไหน
ไปนอนได้ไหม นี่มัน stream ทุกวันเลยนะเนี่ย
ฮะ
ฮะ
โคตรปั่นอะ พี่เปาอ่ะ
ต้องต้องทำให้ดูต้อง stream ให้ดูทุกวันเลยปะเนี่ย
เยี่ยปั่น
เห็นเป็นไรอ่ะใครอ่ะ
ปั่นจัดเลย
ข้าก็หรอ
ไปแล้วมึงขับรถอะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรนะครับพี่ไม่มีครับ ได้เหรอ
ถามตรงๆเลยถามนี้
อะไรนะพี่อะไรนะ
อ่ะเปล่าครับไม่มีอะไรครับน้อง
อะไรนะพี่
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
พี่พูดผิดเหมือนทาสเลยผมเป็นเหมือนทาสเลยอะ
เออเหมือนท่าเลยเหมือนท่าเลยเหมือนท่าเลยเนี่ยต้องมาให้ดูทุกวันเลยเนี่ยไปไป
ใช่
อืม
ไปก็ไม่ได้
<laughs>
ต้องพักไหม แต่แต่พี่ชอบนะเวลาเปิดเพลงอ่ะเปิดเพลงอ่ะเขาจะพิมพ์ไอ้เนี่ยไอ้ตัวที่เป็นตัวเขียวๆแล้วถือไม้ไผ่อ่ะแล้วก็แบบไอ้สะบัดไปสะบัดมา
ผมไม่เคยสอนนะพี่เขาไปทำมากันเอง
เออแต่มันน่ารักดีน่ารักดีแล้วเวลาแล้วเวลามีใครพิมพ์อะไรมา เวลามีใครพิมพ์อะไรมาที่มันแรงๆมา
แต่ว่ารถแก๊ง
เขาจะดันขึ้นไปข้างบนอ่ะจะเป็นรูปอีโม
มี
emoticon ที่เป็นรูปแบบไอ้คนหน้าเทาๆอ่ะแล้วแบบตึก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 กับไล่ดันขึ้น
แทงแทงไปเยอะมาก
เขาจะไม่ให้ผมอ่านพี่เขาจะไม่ให้ผมอ่าน
ไปอ่ะไม่ให้มึงเห็นนะ เออโคตรเขาโคตรรักมึงอ่ะกูบอกเลย เวลาพิมพ์อะไรมา แบบมีอะไรเงี้ยตึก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 ไล่ขึ้นอ่ะ
ตึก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 เลยไงพี่
ตึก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 เลยไงพี่เปาพี่
เออตึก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 กับขึ้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไปไปฮ่าฮ่า ไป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 ควายหลุดคอกไปไปไปอะไรนะ
บางทีแบบ บางทีบางทีผมแบบหันไปเห็นพอดีเขาเอาขึ้นไม่ทันอ่ะ เขาก็จะแบบ
ใช่เหรอ
เฮ้ยอย่าไปแท็ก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 ใช่ปะ
เออเออเออพอพอแชทพอแชทพอแชทพอเบาแชทเบาอะไรอย่างเงี้ยแชทเบา เนี่ยเนี่ยเขาเขามาพิมพ์อย่างไรกูเนี่ยเนี่ยไอตัวถือไม้ไผ่นี่แหละแล้ว
เฉย
อะไร
ก็มัน
เอ้ยใคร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 เล่นโอเวอร์
นะพี่
ขยับได้นี่แหละ
วอใครเล่นโอเวอร์วอ
อะไรนะพี่
เซิร์กเนี่ยเซิร์กเนี่ยเดี๋ยวขอไปทำธุระแป๊บนึง
ยึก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 เนี่ย
ขอทำธุระแป๊บนึง
นานไหม ได้ได้ครับ
ไม่นาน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 
โอเคโอเคโอเค
ตัวถือไม้ไผ่
เขา <laughs> ใช่ใช่ใช่ตัวแจ็คกี้เก้าฮาร์ปฮาร์ปอ่ะ
ฮาร์ดครับใช่ปะ
จะดูดิอีโมจิ ใช่ครับ
รอเตะก่อนพี่
แจ็คกี้เก้าแจ็คกี้เก้าฮาร์ปฮาร์ปอ่ะ เนี่ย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 เขาพิมพ์ใหญ่เลยเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัว เนี่ยเนี่ยเนี่ยเวลาเปิดเพลงอ่ะเวลาเปิดเพลงที่เขาชอบเขาจะเปิดไม้ไม้ไผ่อ่ะไม้ไผ่อ่ะ
<laughs>